ฟุบ เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆท่าน พบกับผมโดมในช่องของ Taechoo คนชอบพากย์เสียงนะครับ และในวันนี้เนี่ย เราจะมารีวิวโต๊ะคอมนะครับ ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ก็แล้วกันนะครับ พอดีเนี่ยผมได้ ขายโน้ตบุ๊กทิ้งไปแล้ว แล้วก็สร้างเซตใหม่ นั่นก็คือเซตคอมของผมล่าสุดของปีนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในหลายคลิปรีวิวคอมที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยใช้โน้ตบุ๊กในการทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ตั้งแต่โอ้หลายปีที่แล้วเลยจนมาถึงปีนี้เนี่ยผมเพิ่งจะได้มาบิวคอมในยุคการ์ดจอแพง โอ้โห ซึ่งผมบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยราคาไม่เบาแน่นอนครับนะ แล้วก็เซตนี้เนี่ยผมเป็นคนเอ่อเลือกเองด้วยนะครับ แล้วก็ดูตัวอย่างการ setup ของคนอื่นมาบ้างนะฮะ เราก็จะมาไล่ดูกันทีละอันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากอะไรเดียวเริ่มจากเจ้าแมวตัวนี้ก่อนนะฮะ เริ่มจากเลี้ยงมานานแล้ว โอ้ยโอ้ยลงไปได้ไหมเนี่ยฮะ เริ่มจาก ยู พี เอส กันก่อนเลยนะครับ ยู พี เอส อันนี้เนี่ยเป็นเอ่อเป็นของ Advice นะครับ รุ่น Ultra Sine Wave นั่นเอง จริงๆมันเป็นแบบว่าเป็นเครื่อง ยู พี เอส แบบ Pure Sine Wave นะครับ รายละเอียดเนี่ยผมไม่ค่อยรู้อะไรหรอก แต่ว่าผมไปดูรีวิวมาว่า เครื่องแบบ Pure Sine Wave เนี่ยจะเป็นส่งสัญญาณไฟฟ้าได้ดีนะฮะ ไม่รู้ดีมากหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าดีมากแหละนะ เออ แบบบ้านๆเลยแล้วกัน แล้วก็ตามมาด้วยคอมพิวเตอร์ของผม เดี๋ยวสเปคเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นที่หน้าจอไว้เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง รายละเอียดตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู ผมใช้เป็น ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง นะครับ ไอ เจ็ด Gen สิบสอง แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ จริงๆผมอยากไต่ไปที่ สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะฮะ แต่ว่างบไม่ถึงนั่นเองนะฮะ แต่ที่มีเสาอากาศอันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ มันคือเอ่อการ์ด Wi-Fi อุ้ยไฟดูด การ์ด Wi-Fi นะครับ แต่ว่าต่อเป็นแบบ พี ซี ไอ อี ในเมนบอร์ดนะครับ ก็เลย จำเป็นต้องมีเสาอากาศในการรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ต่อมาที่จอครับผม จออันนี้เนี่ยเป็นจอระดับ ทู เค นะครับ อ่า เป็นของรุ่น ASUS นะครับ ชื่อรุ่นเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้เหมือนเดิมนะฮะ จอนี้ชัดมากนะฮะ ใหญ่มากด้วย ผมไม่เคยแบบใช้จอได้ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยนะ เล่นเกมก็ตูมตามครับ เต็มหน้าเต็มตา ทำงานก็ใช้ได้สะดวกดี ส่วนนี้นะครับ เอาเครื่องเล็กๆนี่ก่อน นี่ก็เป็น Nintendo Switch ที่ผมทำคอนเทนต์มานานนะครับ นานรับหลายปีเลย สี่ห้า ปีเลย นะ เครื่องนี้อยู่มานานมาก เป็นเครื่องเจนแรก เป็น Nintendo Switch เจนแรกเลยนะครับ นะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่พังนะฮะ ตอนนี้ก็ยังปกติดีทุกอย่าง แล้วก็นี่ครับ soundbar รุ่น Creative นะฮะ เป็น soundbar ธรรมดาธรรมดาโง่ๆเลยนะฮะ ไม่ได้มีเอ่อระดับ เจ็ดจุดหนึ่ง อะไรนะครับ หรือว่า Home Theater อะไรสักอย่างไม่มีนะฮะ ตามมาด้วยเมาส์ครับผม เมาส์ผมจะบอกว่า ผมไม่ได้ใช้เมาส์แบบเมาส์ gaming ทั่วไปครับ แต่ผมเนี่ยใช้เมาส์แบบเมาส์สุขภาพนะฮะเขาเรียกว่าเป็นเมาส์ vertical mouse นะครับนะมันจะมีด้ามจับอย่างนี้นะเวลาจับก็จะจับอย่างนี้นะ การเล่นเกมการทำงานมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ใครที่ไม่ค่อยได้ใช้เมาส์แบบนี้ครับ เวลาจับเมาส์ตัวเนี้ยมันก็จะผิดรูปหรือว่าไม่ถนัดไปเลย มันก็มีนะฮะแต่ว่า สำหรับผมแล้วเนี่ยผมใช้จนผมถนัดแล้วนะฮะเล่นเกมทำงานก็เมาส์ตัวนี้เลย ตามด้วยคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้คีย์บอร์ดก็รุ่นอ่าอะไรเนี่ยยี่ห้อ SIGNO นะครับ Pro Series เป็น Mechanical Keyboard Blue Switch นั่นเอง อันนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนะก็ ผมชอบเพราะว่ามันสีดำนะครับ ผมก็ก็จะซื้อให้มันแบบให้มันครบธีมของเครื่องนี้ฮะธีมเครื่องผมเนี่ยก็จะแบบว่าออกโทนสีดำนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะก็เลยซื้อมาฮะชอบฮะ ถัดมาจะเป็นตัวไมค์ที่ผมใช้นะครับ ก็แน่นอนครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว ตัวนี้คือ Shure เอส เอ็ม เจ็ด บี นะครับ แล้วก็ต่อด้วยเป็นแอมปลั๊กนะครับ เพื่อเพิ่ม gain เสียงนะครับ นั่นก็คือของ เอส อี Dynamite นั่นเอง เดี๋ยวผมต้องพลิกก่อนนะฮะ เป็นรุ่น เอส อี Dynamite นะครับ เชื่อมต่อด้วยกับ Focusrite นะครับผม ตัวนี้เป็น Audio Interface ตัวนี้ก็เป็น Gen สอง นะครับ ซึ่งนานมาก ตัวนี้ยังไม่พังเลยแหมอึดจริงๆ ลูกรักอย่าเพิ่งพังนะ ยังไม่มีตังค์ซื้อนะลูกนะ ถัดมาก็ตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็นเอ่อขายึดกล้องนะครับผม เวลาผมจะเอากล้องมาติดเนี่ย ผมก็จะเอามาติดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่ ส่วนนี้ผมก็เอากล้องมาติดเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดผมเบื่อตัวนี้แล้วผมก็เอามาตั้งตรงนี้เป็นสองระยะนะฮะ ซึ่งบางคนคิดว่ากล้องที่ผมใช้เนี่ยไม่ใช่เป็นตัวแบบว่าเว็บแคมหรอ ไม่ใช่ครับผม กล้องที่ผมกะจะเอามาเป็นเว็บแคมเนี่ยเป็นกล้องตัวใหญ่นะครับ กล้องที่ผมจะเอามาใช้เนี่ยจริงๆเป็นกล้อง mirrorless นะครับ ซึ่งนั่นก็คือชนานี่ครับผม กล้องที่ผมเอามาทำเป็นกล้องเว็บแคมเนี่ยก็เป็นกล้องรุ่น Canon EOS เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นะครับ ก็จริงๆผมเอาเอาไว้ถ่ายรูปด้วยแหละนะฮะ แต่ว่าตัวนี้มีระบบเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถเชื่อมต่อกับ คอมพิวเตอร์โดยใช้การ์ด capture นะครับ ต่อเป็นกล้องเว็บแคมแยก ซึ่งสาเหตุที่ผมเอากล้องตัวใหญ่มาเป็นกล้องเว็บแคมเนี่ยก็คือมันมีความคมชัดมากกว่าตัวกล้องเว็บแคมธรรมดานั่นเองนะครับนะมันใช้ได้อรรถหลายประโยชน์นั่นเองนั่นแหละนะ ซึ่งตัวนี้ผมก็มีเลนแยกนะฮะนี่เป็นเลนคลิปนั่นเอง ไม่ใช่เลนของมันนะครับก็สรุปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น setup คอมคร่าวๆในต้นปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยผมก็จะใช้ยาวๆไปเลยนะฮะเซตนี้ต่างจากที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้แต่โน้ตบุ๊กเนี่ยผมรู้สึกว่าการตัดต่องานหรือว่าการเล่นเกมเนี่ยมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยนี่ฮะโละทุกอย่างทิ้งแล้วก็บิวเจ้าตัวนี้ตัวเดียวเลย ก็ประทับใจมากนะฮะหวังว่าจะได้ใช้ยาวๆนะจ๊ะ อย่าพังก่อนนะ ยุคนี้การ์ดจอแพงด้วยเอาละครับผมก็สำหรับ ในวันนี้นะครับผมก็มารีวิวแค่นี้แหละครับนะ ก็ไอ้หนีไปไหนเล่า ก็ใครที่ชอบเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมได้นะครับ ผมก็จะ พยายามมารีวิวบ่อยๆนะครับผมโอ้ยก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาแบบว่ารวดเร็วนะครับเป็นการรีวิวคอมต่อจากคลิปที่ผ่านมาที่ผมเคยรีวิวคอมมานานแล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่เด้อแล้วเจอกันใหม่เด้อ